สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บ้าน RLeasystyle นะคะ วันนี้ RL จะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับผลไม้ชนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกันเลยค่ะ ผลไม้ชนิดนี้นะคะจะออกลูกให้เราได้รับประทานในช่วงฤดูร้อนของยุโรปนะคะ ซึ่งในเยอรมันก็นิยมปลูกนะคะ RL ก็มีไว้1ต้นนะคะ ต้นที่นำมาฝากทุกคนในวันนี้แหละค่ะ ชื่อของเขาชื่อว่า Birne นะคะ Birne จะอยู่ในตระกูลของสาลี่หรือว่าลูกแพรนั่นเองนะคะ ลักษณะ ลูกของเขาทุกคนจะสังเกตเห็นว่าคล้ายกับชมพู่คล้ายกับลูกชมพู่บ้านเรานะคะ แต่ว่าเนื้อด้านในนะคะ จะมีลักษณะคล้ายกับ สาลี่ เราสามารถเด็ดจากต้นแล้วก็มาทานได้เลยนะคะ ล้างทำความสะอาดแล้วก็ทานได้เลย แต่ว่าถ้าอยากจะให้มีรสชาติกรอบยิ่งขึ้นเนี่ยนะ เวลาเราเอาไป ล้างแล้ว แล้วก็เช็ดแล้วก็เข้าตู้เย็นไว้นะ แล้วก็เอามา รับประทานนะคะ เมื่อเวลาที่เขาเย็นแล้วจะกรอบมากๆเลยนะคะ เนื้อด้านในก็อย่างที่บอกนะคะว่าลักษณะเนื้อของเขาจะคล้ายกับ เราทานสาลี่นั่นเองหรือว่าทานลูกแพรนะประมาณนั้นเลยนะคะ ก็วันนี้ไอก็อยากจะนำผลไม้ชนิดนี้มาให้กับทุกคนได้รู้จักนะ หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักเนาะเผื่อแบบว่าสนใจนะคะแม้กระทั่งคนที่อยู่เยอรมันหรือว่าในแถบยุโรปนี่เองนะอยากจะปลูกไว้ทานเองนะคะหรือว่าปลูกประดับประดาไว้ในสวนแล้วก็ให้ร่มเงาด้วยนะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง ผลไม้ที่ไออยากจะแนะนำนะไอเนี่ยปลูกได้ไม่นานนะจำได้ว่าต้นนี้ ไม่ถึง10ปีนะ แต่ว่าลูกของเขาเนี่ยเริ่มดกเต็มต้นแล้วนะ ไม่แน่ใจน่าจะประมาณสัก 5-6 ปีนะคะต้นนี้นะคะปีที่แล้วเนี่ยออกลูกไม่เยอะแต่ว่าปีนี้เริ่มแบบ ดกนะเต็มต้นเลยทั้งที่ กิ่งก้านก็ยังไม่ได้เยอะมากมายอะไรนะคะเพราะว่าตัดไปด้วยนะไม่อยากให้เขาโตจนเกินไปเนาะก็เป็นอีกในหนึ่งผลไม้ที่แอลมีเอาไว้ในสวนนะคะเอาไว้รับประทานเองว่าอย่างนั้นเถอะนะปลูกไว้อย่างละ1ต้นนะคะผลไม้แต่ละชนิดมีไว้อย่างละ1ต้นนะคะเห็นไหมลูกเขาสวยงามมากเลยนะตอนนี้กำลังออกสี แหม เขียวอมชมพูอีกแล้วนะคะ <laughs> สีสวยเลยนะคะเอามาฝากทุกคนค่ะ ต้นนี้ไม่ได้สูงมาก เพราะฉะนั้นแล้วสามารถยืนและก็เด็ดกินใต้ต้นได้เลยนะคะ วันนี้อาก็เอามาฝากทุกคนแล้ว ใครชอบลูกไหนพวงไหนอย่างที่บอกนะคะ เด็ดกินได้เลยนะ ที่สำคัญอาบอกเสมอๆว่าอย่าแย่งกันนะคะ มีให้ทุกคนได้รับประทานแน่นอนค่ะ ชอบลูกไหนก็เด็ดตามสบายเลยนะคะ ไหนๆก็ไหนๆละ อาแอลไม่ขี้เหนียวค่ะ ให้ทุกคนเลยละกันนะคะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย หลังจากที่ชมลูก Birne แล้วนะคะ มีความรู้สึกว่าสนใจนะคะ หรือว่าติดใจแล้วนะ อยากจะลองปลูกดูบ้างไหมนะคะ ก็ลองได้นะ สำหรับท่านไหนก็ตามที่อยู่ทางยุโรปนะ สามารถไปหาซื้อมาปลูกไว้รับประทานเองได้นะคะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งผลไม้ที่มีรสชาติอร่อยอร่อยนะคะ แล้วก็เราจะมีทานเองในทุกๆปีนะ โดยที่เราไม่ต้องไปหาซื้อนะคะ แล้วก็มีร่มเงาให้เราด้วยนะคะ ส่วนใครที่อยู่เมืองไทยนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ สามารถทานได้ชดเชยแทนกันนั่นก็คือ ลูกแพรหรือว่า ลูกสาลี่นั่นเองเนาะ แต่ว่าวันนี้ก็นำมาฝากทุกคนนะคะ ใครสนใจ ลองได้นะคะสำหรับใครที่ชมคลิปนี้แล้วนะคะ รู้สึกว่าอยากเป็นกำลังใจให้กับ อาร์แอล นะคะ ก็ฝากด้วยนะคะ สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ให้กับ อาร์แอล ได้นะคะ และที่สำคัญกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เมื่อ อาร์แอล ได้ทำการอัปเดตคลิปใหม่ลงนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องโบกมือลาแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ